ณเขตมณฑลจีนในครั้งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านสายสุดาเศรษฐบุตรอธิบดีศาลปกครอง และเพื่อน้อมนำต่อดวงจิตดวงใจของเราท่านทั้งหลาย ขอทุกท่านได้พร้อมน้อมประนมมือเพื่อระลึกถึงพระคุณอันมหาศาลของพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณณโอกาสนี้ทุกท่านทุกคนครับ และในโอกาสนี้ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัม อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมา
ปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมร
สิกขาปันธานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิ
ที่ในการทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ สารนั้นพิธีกรจะได้ละ อยู่นี้นะก็อาจจะจุลนิดหนึ่งก็ขอประทานไปด้วย นะครับ เดี๋ยวถ้าท่านใดยังไม่มาก็คงจัดให้พร้อมเลยทั้ง10ท่านนะครับ อีกสอง เชิญนะครับท่านวางแนวตั้งเลยนะครับพับบนภูษาโยมครับเชิญครับวางแนวตั้งเลยครับ ครับขอบคุณครับ หลังจากนั้นรอสักนิดหนึ่งพระสงฆ์ท่านนั้นจะได้ พิจารณา นะครับเป็นลำดับต่อไป นิมนต์ครับ รอสักครู่ครับเดี๋ยวเราจะประเคนพร้อมกัน เชิญครับยังไม่ครบครับ ครับเชิญครับ ขอบคุณครับเชิญ นะครับกลับที่นั่งของเดิมและเจ้าหน้าที่จะได้นำเครื่องตรวจน้ำเพื่อมอบทุกท่านนะครับ บิดาของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ปูราปริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินันปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโช
สำหรับครอบครัวของท่านนาวาเอกชวินคุณสมส่วนคณะนำมาเป็นปัจจัยบูชาทั้งสิ้นวันนี้ครับ ก็เป็นตัวเลขนะครับเอาตัวเลขกลมๆแล้วกันครับ200,000เชิญทุกท่านนะครับที่นั่งอยู่ตอนนี้เชิญครับท่านรองผู้ชมครับเชิญครับ นะครับ แล้วก็คงจะเอ่ยนามไม่พูดถึงอย่างไร อากาศวันนี้ตรงกันคือความจะได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีนะครับ รองเจ้าคณะภาค 13 วัดเทวราชกุญชรกรุงเทพมหานครที่ได้มีเมตตาธรรมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และประกอบพิธีในการจุดเทียนชัยมงคลเพื่อประกอบพิธีในการเททองหล่อทุกดวงใจ นะครับเพื่อถวายราชสักการะแด่ดวงพระวิญญาณ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้เป็นนะครับมหาวีรบุรุษสมมุติเทวา เป็นพระอวตารนารายณ์มาโปรดเพื่อปราบอริยศัตรู ทรงมีคุณานุคุณอันยิ่งใหญ่ต่อผืนแผ่นดินที่เรียกว่า สยามปัตตภี ให้เกิดความมั่งมีสีสุขณบัดนี้ ดนตรี จากนั้นจะร่วมกันนะครับโดยประธานฝ่ายสงฆ์ พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพคุณาภรณ์ประธานฝ่ายฆราวาสท่านสายสุดาเศรษฐบุตรอธิบดีศาลปกครองระยอง และทุกท่านอยู่ในเขตวิมลพิธีจะร่วมเททองหล่อนะครับเป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาสมณะพระพุทธโคดม ให้ยืนยงคงท่วนห้าตามชีปฏิบัติให้พอสม เจริญสมถะวิปัสสนาพ่อชื่นชม
อา กาปะโต ปะโม
เอกราชชาติสยาม พ่อตากสินมหาราชประกาศนาม ทุกเขตคามยินชื่อลือระบิน
ยอดนักรบ นักสู้ ผู้สามารถลือไกล ไปทั่ว ถิ่น เงาศัตรูเนื้อใต้ แม้นได้ยิน ไม่รู้นาย พระแสงดาวทยา พ้นภัยมาถึงนี้กี่หมื่น วัน ตากสินเหนื่อยยาก ด้วยห่วงแหน
ได้อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง